And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ในหน่วยต้นไม้ที่รัก วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ต้นไม้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษสี สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีส้ม กรรไกร กาว ดินสอ แกนทิชชู่ค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการทำประดิษฐ์ต้นไม้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำประดิษฐ์ต้นไม้ขั้นตอนแรก นำกระดาษสีเขียวอ่อนมาวาดให้เป็นรูปหยักแบบนี้นะคะ จากนั้นนำกรรไกรมาตัดตามรอยที่เราได้วาดไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังด้วยค่ะเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำกระดาษที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทาบลงบนกระดาษสีเขียวอีกหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็วาดตามนี้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็นำกรรไกรมาตัดเหมือนเดิมค่ะ ตัดตามที่เราได้วาดไว้นะคะเมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆทากาวรอบๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาประกบแบบนี้นะคะ เด็กๆก็จะสามารถสอดมือเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำกระดาษสีส้มมาฉีกฉีกฉีกแล้วก็ขยำขยำขยำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ จากนั้นนำกระดาษที่เราประกบไว้มาทากาวแล้วติดผลส้มแบบนี้ได้เลยค่ะ เด็กๆพลิกอีกด้านแล้วก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทากาวแล้วก็ติดผลส้มแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำแกนทิชชู่มาตัดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำมาคว่ำลงแล้วกดกดกดให้มันบานๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนำกระดาษสีเขียวเข้มมาวาดให้เป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยวงกลมเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำแกนทิชชู่นะคะที่เราได้ตัดเตรียมไว้มาทากาว แล้วประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้เลยค่ะ เราก็ได้ลำต้นของต้นส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำสองส่วนนี้นะคะมาประกอบเข้าด้วยกัน เด็กๆค่อยๆเปิดนะคะ แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต้นส้มแสนน่ารักของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ
ประดิษฐ์ต้นไม้ของครูนุชก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูนุชอยากเห็นผลงานศิลปะประดิษฐ์ต้นไม้ของเด็กๆจังเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ในสัปดาห์ถัดไปครูนุชจะมีกิจกรรมศิลปะให้เด็กๆทำอะไร เด็กๆจะต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ